ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ50สตางค์นะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบ50ปีนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่9นะครับครับเรามาดูในลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับราคา50ตังค์นะครับ ไม่ขัด เงานะครับวงเหรียญนะครับนอกมีเฟืองจักรนะครับก็ ขออนุญาตนะครับ เราก็ต้องดูเฟืองจักรนะครับเนี่ย นะครับก็จะมีลวดลายของเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ครับ หลังจากดูเฟืองจักรแล้วเราก็ มารีวิวกันต่อนะครับ ขนาดนะครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ18มิลลิเมตรนะครับเรามาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญมีรูป พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินวพักตรงนะครับ ทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่อง บรมขัตติราชภูติตาภรณ์นะครับฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายใน ขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามมินทิราช บรมขัตติทพิตะนะครับ เบื้องล่างนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่9โดยมีลวดลายกนกนะครับขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนนะครับ กับเบื้องล่างตรงข้ามทั้งสองข้างนะครับ ครับก็ ดูด้านหน้าแล้วก็ลองมาดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังจะเป็นรูปลักษณะไหนนะครับขออนุญาตด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังเราก็จะ เห็น ลวดลายของเหรียญด้านหลังนะครับครับด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญ มีตราสัญลักษณ์นะครับ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนะครับภายใน ขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า ฉลองสิริราชครบ50 ปีนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่า วันที่9นะครับมิถุนาปีพ.ศ. 2539นะครับประเทศไทยเบื้องบนนะครับมีข้อความว่ากาญจนาภิเษกนะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกว่าราคา50 สตางค์นะครับครับเราก็มาดูในเรื่องของ วาระนะครับ วาระของเหรียญนะครับว่า เหรียญ50 ตังค์นี้นะครับปีพ.ศ. 2539 นี้ครบวาระ เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับก็วันที่ครบรอบวาระนะครับเป็นวันที่9นะครับมิถุนายนปีพ.ศ. 2539 นะครับวันที่ประกาศใช้เป็นวันที่20 สิงหาคมปีพ.ศ. 2539 นะครับจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตนะครับ105 434,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญ50 ตังค์นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูหลังจากดูลวดลายของเหรียญดูด้านหน้าด้านหลังแล้ว เรามาดูในเรื่องของราคากันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเหรียญ50 ตังค์เนี่ยนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ ครบรอบ50 ปีนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับครับ คือตามเว็บไซต์หรือว่า ตามหนังสือต่างๆนะครับเขาก็จะมีราคาบอกแล้วนะครับครับก็เหรียญ50 ตังค์นี้นะครับกาญจนาภิเษกครบรอบ50 ปีนะครับ ราคาหน้าเหรียญก็ 50 ตังค์นะครับ ราคาณปัจจุบันซื้อขายกันก็อยู่ที่ 13 บาทนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 25 กรัมนะครับครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ผู้ที่ต้องการสะสมหรือว่าผู้ที่จะ นำไปขายนะครับ ก็ให้ได้รับรู้รับทราบว่าราคาเหรียญนะครับปัจจุบัน นี้นะครับ คือมีราคาประมาณ นี้นะครับ ก็ 13 บาทหรือว่ามากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ได้รับทราบว่าข้อมูลต่างๆ ที่หนุน Channel นำมา ให้พี่น้องนะครับ ได้รับทราบเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ